เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องนักดาบแรงค์S ที่ถูกทิ้งออกจากปาร์ตี้ผู้กล้านะครับผมก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมด้วยนะครับผมถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย
สถานที่แห่งนั้นไม่ต้อนรับและไม่ปล่อยให้ใครเล็ดลอดออกไป มีแค่เพียงแรงค์ S เท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตให้ล่วงล้ำเข้าไปได้ เขาวงกตต้องห้าม มันคอยกลืนกินเหล่านักผจญภัยเรื่อยมาเป็นมากมาย จนวันหนึ่งทุกคนต่างเรียกมันด้วยความยำเกรงว่า ขุมนรกอาบิส กล่าวคือ หากลงไปแล้วก็จะไม่ได้เห็นท้องพนาอีกเป็นครั้งที่สอง หลายวันก่อน ปาร์ตี้แรงค์ S ฟิวเจอร์แพน จุดสุดยอดถัดไปหอพัก supporter ที่คอยเช็คสัมภาระให้ดี โอ๊ต เฮ้ย มีเรื่องอะไรกัน คือว่าเด็กใหม่มันทะเลาะกับโกดัสนะครับ เด็กใหม่เนี่ยหมอนั่นมันหาเรื่องคูเรฮะอีกแล้วเหรอ เปล่าครับ ความจริงแล้ว เฮ้ย หมอนั่นทำอะไรของมันเนี่ย นักดาบรับจ้างจิว เลิกทำอะไรแบบนั้นสักทีได้ไหม ฟิวเจอร์แพลนจุดสุดยอดถัดไป leader โกดัส เพราะฉันเพิ่งเข้ามาใหม่ก็เลยทนเงียบเอาไว้ เธอจะเป็นเด็กแบกสัมภาระหรือจะอะไรฉันไม่สนหรอกนะ แต่นายช่วยเลิกพานกับคนอื่นแบบนั้นสักทีเถอะ เห็นแล้วมันไม่สบอารมณ์ นายมีปัญหากับวิธีการของฉันหรือไง คุณจิวคะ ฉันไม่คิดมากหรอกค่ะ โทษนะ แต่ว่าฉันคิด ฉันไม่ได้ทำสัญญากับนายโดยบอกว่าจะยอมรับ สิ่งที่นายทำทุกอย่างสักหน่อย นี่หรือว่าพอเข้าเขาวงกตแล้ว นายก็จะยังมาบ่นว่าคนนั้นตัวถ่วงบ้าง คนนี้ไร้ประโยชน์บ้าง อยู่อีกงั้นเหรอ เขาวงกตที่เรากำลังจะไปลุยกัน มันเป็นเขาวงกตที่ยากที่สุดในอาณาจักรนี้เลยไม่ใช่หรือไง อย่างน้อยก็ขอให้ฉันได้สู้แบบสบายใจทีเถอะน่า ฮึ เป็นแค่ไอ้หนุ่มที่มั่นใจในดาบตัวเอง อย่ามาได้ใจให้มันมากนัก เข้าเขาวงกตเมื่อไหร่ฉันจะให้นายทำตามคำสั่งของฉัน แต่จำใส่ใจเอาไว้ มัวเอ้อระเหยอะไรกันอยู่ ไปได้กันแล้วเว้ย คะ คือว่า นี่เธอ ชื่อคุเรฮะสินะ supporter มือใหม่คุเรฮะ ค่ะ ขอโทษนะคะที่ต้องให้มาปกป้องคนอย่างฉัน อ้อไม่หรอก อย่าคิดมากไปเลยนะ ถ้างั้นเราไปกันเถอะ ค่ะ คือว่าฉันได้ยินมาว่าคุณจิวเป็นผู้สืบทอดโดยชอบธรรมของสำนักดาบเลื่องชื่อสินะคะ ฮะ ฉันไม่ใช่อะไรที่ใหญ่โตแบบนั้นหรอกนะ แต่ได้ยินมาว่าคุณฆ่ามังกรได้สำเร็จที่อาณาจักรทางตะวันออกด้วยนี่คะ คุณโกดัส leader เขามาบอกนะคะ นั่นฉันกับอาจารย์ช่วยกันจัดการต่างหากล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังออกเดินทางไปตามอาณาจักรต่างๆ เพื่อฝึกตนให้สามารถทำมันได้ด้วยตัวคนเดียวอยู่น่ะนะ แต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนอย่างที่เห็นเนี่ยล่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อุ๊ยอุ๊ย ว่าแต่เธอนี่สุดยอดไปเลยนะ ไม่สะทกสะท้านเลยสักนิด แค่นี้ใครๆก็ทนได้ค่ะ นั่นมันไม่จริงสักหน่อย แถมฉันเองก็ยังเป็นแค่ supporter มือใหม่เองด้วย ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ หือ ต้องทำยังไงถึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้เหรอคะ อะ ค่ะคือว่าเข้าใจค่ะ ว่าคนอย่างฉันถามเรื่องแบบนี้ มันอาจจะดูอวดดีไปแต่ว่า เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ แต่ทำไมถึงมาถามฉันล่ะ ฉันชื่นชอบตำนานมหาวีรบุรุษมากมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ เลยคิดว่าสักวันฉันเองก็อยากจะออกไปผจญภัยแบบนั้นบ้างนะคะ เพราะอย่างนี้จนกว่าจะถึงอายุที่สามารถเป็นนักผจญภัยได้ เธอก็เลยมาเป็นเด็กแบกสัมภาระ และเรียนรู้เรื่องการเขียนแผนที่อยู่แบบนี้เองงั้นสินะ ก็ถึงว่าทำไมรู้งานดี แล้วพอได้เป็นนักผจญภัยเมื่อไหร่ เธอก็จะพัฒนาฝีมือด้านการต่อสู้งั้นเหรอ ค่ะ ถ้าจะออกไปผจญภัยก็ต้องมีพลังเพื่อใช้รับมือกับสัตว์อสูรด้วย ไม่ใช่แค่ความรู้ด้านการเอาตัวรอดเท่านั้น แต่ว่า เขาไม่ยอมสอนให้เลยค่ะ ตอนที่เข้ามาสังกัดกับ Future Plan เขาก็บอกว่าจะมีการช่วยฝึกสอนให้ supporter ได้ก้าวหน้าขึ้น แต่ในความเป็นจริงเขาก็มีแต่ให้ดูแล้วจำเอาซะ ถ้าทำไม่ได้ก็ตัดใจไปซะ อย่างเดียวเลยนะคะ สรุปคือไม่มีระบบฝึกสอนอยู่ภายในนั่นเองค่ะ เพราะงี้เลยต้องจ้างคนภายนอกอย่างฉันเข้ามาเพื่อเสริมกำลังรบเอางั้นสินะ แต่ส่วนหนึ่งก็เพราะฉันไม่เอาไหนเองด้วยนะคะ มันก็ฟังดูสมเหตุสมผลดีแต่ว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการปล่อยปละละเลยแบบนี้เลยแฮะ คือว่ามาขอร้องเรื่องแบบนี้ ฉันเองก็เข้าใจค่ะ ว่ามันดูหน้าด้าน ยกตัวอย่างเช่น ตรงหน้าเธอมีนั่นสินะ สมมุติว่าเป็นสัตว์อสูรประเภทหมาแล้วกัน ถ้าเกิดมันกระโจนเข้ามาเธอจะทำยังไง เอ๊ะ เล็งหาจังหวะสวนกลับมั้งคะ ไม่ละถ้าเป็นกรณีของเธอ ให้คาดการไว้แต่แรก ว่าเจ้านั่นมันจะกระโจนเข้ามาแล้ว วางกับดักรอเอาไว้จะดีกว่า เอ๊ะ นั่นมัน ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นคำถามที่ใจร้ายไปหน่อยสินะ แต่ว่านั่นมันจะเป็นไพ่บนมือที่ดีที่สุดสำหรับเธอ ในการต่อสู้นั้นมันไม่มีคำว่ากฎเกณฑ์อยู่หรอกนะ ไพ่บนมือที่มีอยู่มันจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละคน แต่จะใช้ไพ่บนมือนั้นตอนไหนมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญนะ มันคือการที่เราต้องเข้าใจให้ดีว่าเรานั้นมีไพ่อะไรอยู่บ้าง เราจะต้องเลือกเดินหมากที่ดีที่สุด ที่ตัวเองสามารถจะเดินได้ในตอนนั้น ต่อให้เป็นไพ่ที่เธอคิดว่ามันได้ประโยชน์แค่ไหน แต่มันก็จะต้องมีจังหวะให้ได้ใช้อย่างแน่นอน และถ้าเรายิ่งมีไพ่บนมือเยอะ ค่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเราก็จะสูงขึ้นไปด้วย ไพ่ที่มีความอเนกประสงค์สูง มันจะส่งผลต่อค่าโดยรวมอื่นๆ และถ้ายิ่งไพ่ใบนั้นมันแข็งแกร่ง ถึงแม้มันจะไม่เข้ากับสถานการณ์ แต่ก็ยังสามารถนำมันมาใช้ได้จริงไหมล่ะ กล่าวคือการฝึกฝน ประสบการณ์ และความรู้ เธอจะต้องเพิ่มค่าเหล่านั้นให้มันสูงขึ้นไงล่ะ ที่เหลือก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วย คุณจิวนี่เป็นพวกเจ้าทฤษฎีสินะคะ แค่ชอบใช้เหตุผลก็เท่านั้นเอง เอาเถอะ ถึงจะพูดจาใหญ่โตออกไป แต่ฉันเองก็มีดีแค่วิชาดาบเท่านั้น อะไรอย่างอื่นไม่ได้เรื่องสักอย่าง ที่เขาเรียกกันว่าใช้ไพ่เดิมๆซ้ำๆซากๆอะนะ ฉันคอยเปลี่ยนความรู้สึกอิจฉาคนอื่นให้มันฟังดูมีเหตุผลอยู่แบบนี้ไงล่ะ อย่างนั้นเองเหรอคะ ใช่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นเจ้านี่ ฉันน่ะสายตาแย่มาก มิหนำซ้ำ ดวงตาก็ยังโดนคำสาปตอนที่ฆ่ามังกร จนทำให้ไม่สามารถรับบัฟอะไรได้เลยนอกจากเพิ่มทักษะการเคลื่อนไหว เพราะงั้นตอนเข้าไปในเขาวงกตฉันก็เลยไม่สามารถแยกแยะกับดักได้อย่างท่วงทันทีอยู่บ่อยๆนะ คำสาปเหรอ แล้วยังมีอีกอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่าคำสาปอยู่ด้วยนะ มันก็คือ หลงทิศแบบสุดขั้วไงล่ะ หลงทิศเหรอ เอ๊ะ นั่นมันน่ากลัวกว่าคำสาปอีกเหรอคะ ความจริงแล้วก่อนจะมาที่นี่ ฉันก็เดินวนไปคนละทางกับอาณาจักรนี้เลยแล้วนะ เอ๊ะ แบบนั้นมันก็น่ากลัวจริงด้วยนะคะ ถ้าแว่นแตกขึ้นมาฉันก็จบเลยแล้วนะ ถ้าขืนบุกเข้าไปในเขาวงกตคนเดียวแล้วก็ ฉันก็อาจจะออกมาไม่ได้อีกเลยก็ได้ เพราะงั้น เธอช่วยเก็บแว่นสำรองไว้ให้ทีได้ไหม ถ้าเกิดมันหล่นหายไปฉันจะลำบากเอาจริงๆ โอ้ ถึงแล้วเหรอ อ่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ ไปกันเลยไหมคะ ถ้าอยากจะได้ไพ่สำหรับใช้ต่อสู้สักใบแล้วก็ หลังพิชิตเขาวงกตนี้ได้แล้ว ฉันจะยอมสอนให้ก็ได้นะ เอ๊ะ บอกว่าจะสอนวิชาดาบให้ไงล่ะ จะดีเหรอคะ ดีสิ ถึงฉันจะไม่ใช่คนดีเด่อะไรที่จะมารับใครเป็นลูกศิษย์ได้ แต่มันก็ไม่ใช่วิชาลับที่สืบทอดกันมาโดยเฉพาะอะไร แถมอาจารย์ของอาจารย์ฉันยังเอาไปสอนให้คนอื่นอีกเพียบเลยด้วย เอาเถอะ ถ้าเธอไม่รังเกียจแล้วก็นะ ขอความกรุณาด้วยค่ะ ทั้งคู่ได้ให้สัญญาเล็กๆกันเอาไว้ ชายหนุ่มและเด็กสาวที่กำลังจะไปท้าทายเขาวงกตที่มีความยากระดับสูงสุด ให้ได้สัญญาเล็กๆกันเอาไว้ แต่แล้ว2 ชั่วโมงต่อมาจิวเขาก็ทำแว่นแตกไม่เหลือชิ้นดี จนถูกลืมทิ้งเอาไว้กลางเขาวงกตเพียงคนเดียว ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอาละครับก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับผมนะครับผมแล้วก็อย่าลืมรอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ